คลิปนี้ actzeden พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ภูมิภาคฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นครับ ช่วงเวลาที่เราเดินทางมาเป็นช่วงหยุดยาวปีใหม่ ก็คงไม่ต้องบอกเกี่ยวกับการเดินทางมายังฮอกไกโดแล้วเนาะเพราะว่าคลิปนี้ผมจะมาบอกถึงบรรยากาศของสถานที่ต่างๆที่เราไปมุมถ่ายรูปที่ได้ถ่ายมา และความประทับใจต่างๆของสถานที่นั้นๆ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับ actzeden Vlog ครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาเที่ยวกันที่ฮอกไกโด ถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่วันนี้มาแวะพักที่เมืองชิโตเซะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศเมือง อันนี้คือรถที่เราเช่านะครับ Mitsubishi Delica D5 ครับ มาแวะซื้อของกินกาแฟร้อนๆกันที่ลอสันเมืองชิโตเซะตอนนี้อากาศตอนช่วง 7 โมงเช้า-10 องศาครับ ที่แรกที่เราจะไปนั้นก็คือ หุบเขานรก jigokudani ครับ ขับไปจากเมืองชิโตเซะประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ไป เดินทางมา 1 ชั่วโมงครับก็ถึง เมืองโนโบริเบสึครับหุบเขา jigokudani นี่ครับรถเรามาจอดเรียบร้อยครับ ทางจอดอยู่ตรงนี้ 500 เยนครับ ค่าที่จอดรถ นี่ฮะ ระหว่างทางนี่ ไม่ค่อยมีหิมะแต่ว่ามาถึงเมืองโนโบริเบสึแล้วหิมะแบบเยอะมากเลยครับ ไปเดี๋ยวเรา เดินน่ะข้างหน้าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเที่ยวหุบเขากันดีกว่าเอา โดนหลานแกล้งแล้วฮะ
ช่วงที่เรามาถึงประมาณ 9 โมงเช้าครับ อากาศหนาวมาก ประมาณ-3 ถึง-7 องศาเลยครับ บวกกับลมแรงเป็นช่วงๆ ถุงมือเนี่ยเอาไม่อยู่เลย ชาไปหมดเลยครับ แนะนำทั้งชุดทั้งรองเท้าต้องจัดเต็มนะครับ แต่ก็ต้องระวังและอย่าประมาทเลยนะครับ เพราะว่าเห็นคนที่ใส่เหล็กกันลื่น แล้วก็ใส่รองเท้าลุยหิมะเนี่ยลื่นต่อหน้าต่อตาเลยครับผม
ลื่นมาก เมื่อกี้ นักท่องเที่ยวชาวจีนล้มแรงมากครับแต่ เดี๋ยว เราไปกันต่อครับ สวยมากครับเส้นทาง นี่ฮะ โอ้ สวยมาก เย่ ไป คอยจับราวบันได โอ้สวยมากครับ ถ่ายรูปกัน <laughs> เดี๋ยวจะเดินลงไปข้างล่างนั้น แต่ว่าอาจจะต้องตั้งใจถ่ายหน่อยเก็บฟุตเทจหน่อยถ่ายรูป โอเคครับไปดูกัน
ตรงไหนลื่น
ลื่นเนาะลื่นข้างล่างอะ
ลื่นลื่น
โอเคนี่ครับ สลับกันถ่ายกับน้องสาวครับตรงนี้ครับ จะบอกให้ว่าลื่นขั้นสุด <laughs> คนแก่ลงมาหรือเด็กลงมาต้องระวังสุดๆครับแต่ว่าสวยมากดูวิวครับ
jigokudani Hell Valley หุบเขานรก เป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายหนังเรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของฮอกไกโดที่มีน้ำพุร้อนธรรมชาติผุดขึ้นมาจากพื้นดิน หุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยไอน้ำที่พวยพุ่งขึ้นมาจากพื้น และน้ำร้อนในลำธารของหุบเขานรก jigokudani มีแร่ธาตุกำมะถัน และยังเป็นแหล่งต้นน้ำของบ่อน้ำร้อนโนบุริเบสึอีกด้วยครับ
เดินมาถึงจนสุดทางแล้วนะครับ จริงๆกำมะถันก็ไม่ได้เหม็นขนาดนั้นนะครับที่นี่สวยเลยดูนี่ฮะ สุดทางแล้วครับ สวยงามครับ นี่ แต่ว่าทางมาอันตรายนิดนึงลื่นลื่นมากๆวันนี้แดดออกครับแต่ก็9องศา ดูครับ นะฮะเดินมาจากตรงนู้นเลยครับ สุดทาง นี่ดูทางไปเดี๋ยวนี้ครับเนี่ยต้องขาวๆเนี่ยลื่นต้องขาวๆนี่ตรงใสๆสิไม่ใช่ตรงขาวๆตรงใสๆไปถ่ายให้ดูกันต่อนี่ฮะเป็นบ่อแบบกำมะถันฮะมีแร่ธาตุสวยงามครับ ก็เสร็จจาก jigokudani Valley แล้วเราจะไปต่อกันที่ Mitsui Outlet นะครับไปหาซื้อของกันทำเวลาได้ดีวันนี้ โอเคครับขับรถไปใกล้ๆเมืองซัปโปโรอีกประมาณ1ชั่วโมงเดี๋ยวไปเจอกันที่ Outlet ครับไปก็มาต่อกันอีกที่หนึ่งครับ Mitsui Outlet ครับเราจอดรถไว้ข้างหลังนี้ข้างหน้าครับ
ระหว่างทางที่เรากำลังไปพักกันที่เมืองบีเอะเราก็มาแวะกันที่ Mitsui Outlet Park Sapporo พาไปชมบรรยากาศ แต่อาจจะถ่ายไม่ได้ทุกร้านนะครับ แต่พยายามถ่ายให้มากที่สุดไปดูกัน
มีหลากหลายแบรนด์ครับ Beams Outlet Timberland The North Face แล้วก็อีกหลายแบรนด์ UGG น่าจะมี2ตึกนะฮะนี่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าผมจะได้อะไร นี่ครับภายใน Mitsui Outlet United Arrows Marc Jacobs คนเยอะมากครับวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยแล้วก็ใกล้กับปีใหม่อีกหนึ่งช็อปครับ UGG สำหรับสาวๆ ใครที่จะมาซื้อนี่ครับรองเท้ากันหนาวครับ เสื้อชุดสำหรับหน้าหนาวนี่เยอะแยะเลยครับนะ ดูอะไรแม่
ดูถุงมือ
ถุงมือแล้วหนึ่ง
เออดีนะไม่หวังที่เนี่ยรองเท้าอะไม่มี
บางรุ่นก็ไม่มีนะครับเป็น outlet อีกหนึ่งช็อปครับขวัญใจคนไทยคือ beams กับ the North Face ไปดู the North Face ก่อน จะดูไหมขอถ่ายฉันหน่อย
ถามเลย
ดูครับมี item ที่เราต้องการจะหาหรือเปล่า ไม่น่าจะมีหรอกนับซีที่เนี่ย รุ่นยอดฮิต
แต่ที่ไทยเหลือบานเลยนะ
ที่ไทยทำไมใช่แพงจ้า
เหลือบานเลย เพราะว่า ราคามันแรงอะที่ไทย
สรุปก็มีแต่รุ่นแบบ basic มาตรฐานนะครับ รุ่นที่จะมาเอานับซีแจ็คเก็ตก็ไม่มีรุ่นวินเทจ ที่ตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่ เกลี้ยงเลยครับ นี่ฮะ เป็นเสื้อฟีดแบบนี้ก็สวยครับ
ผ้าพันคอไม่มี
4,000 กว่าบาท นี่ฮะ
ผ้าพันคอไม่มี
ก็พวกนี้ก็ดี
มันน้อยอ่ะ
ผ้าพันคอแต่ของน้อย
มันไม่มีสีดำ
ก็มีเป็นขนๆมันปลอกคอใช่ไหม
ไม่เออไม่เอาอ่ะ
โอเค
รุ่นที่จะเอา
กระเป๋าก็มีนี่สาย outdoor นี่ก็เป็นเสื้อ กันลม นะครับ เท่าไหร่บ้างพวกนี้แม่ราคา
ตอนนี้ของเด็กอ่ะ
2,800 เยนราคาแท็ก
2,800 เยนเท่ากับ
เดี๋ยวเพื่อนๆไปคิดกันเอาเองนะครับ <laughs> เฮ้ยกระเป๋านี้สวยจัง
เฮ้ยหมวกสวยอ่ะ
กระเป๋านี้เท่จังแม่ดูราคาให้หน่อย กระเป๋าดีกระเป๋าสวย เอาใส่ใช้แทนใบนี้เลย40บวก6ลิตร
11620
11620 2,500 บาทว้าวดีนะ
เฮ้ยของเด็ก
หมวกไอ้
เยอะมาก
กระเป๋าดี
เดี๋ยวไปเดินกลับแล้ว
หมวก
ของเด็กน่ารักมาก
ของเด็กน่ารักเยอะมากเลยครับช็อปนี้
ราคาไม่แรงด้วย3,150เนี่ยเธอรุ่นนี้สวยอ่ะ ลูกไปไหนเนี่ย
เด็กๆเยอะเลยครับมาช็อปกันได้ ช็อป beams ครับ ไป เจอ item อะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูใหม่ beams ของเด็กครับ ไปดู item ของผู้ชายกันอันนี้ของคุณผู้หญิง นี่เสื้อกันหนาวผู้ชาย ลดแล้ว 26,000 เยนนะฮะ เสื้อดาวก็มีครับ ตัวนี้สวยจัง สีเขียว ยูรี่ ดูกันต่อ มีหลากหลายครับ นี่ฮะ เป็นเสื้อไหมพรม ตัวนี้ครับ บีมฮาร์ด 6,000 เยน 1,000 กว่าบาท เสื้อฟรีด โอ้ ดูราคาตัวนี้นะ เรามาดูกัน28,000 เยน ประมาณ 4-5,000 กว่าบาท
แต่ที่ไทยแพงกว่าเยอะเลยนะ
แต่ที่ไทยราคาแบบ จับต้องยากมากๆ ดูมันรุ่นนี้ โอ้ สวยนะ
อืม
ดู สีนี้สวยจัง นี่
อืมสวย
โอ้ สวยมาก อุ่นมาก หนาบึกเลย
สวยสวย
17,000 ครับตัวนี้
17,000 เท่าไหร่
ตัวนี้เป็นไซส์ S
3,600
17,000 เหรอ
อืม
โอ้ ตัวนี้ 6,300 เยน ว้าว Beaming by beams ไซส์ S แต่ว่าไซส์ก็อาจจะจำกัดนิดนึงที่นี่ คือมาชั้น 2 ครับ มี B เอ้ย มี Red Wing ครับ Champion Lego New Balance ก็มี อ่ะไป เดินกันต่อ เราอยู่จุดนี้ เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งโอเค
มีมองเบลด้วย
เดี๋ยวจะไปมงเบลนะใกล้ๆโอ๊กเล่ด้วย สำหรับ ที่ Mitsui Outlet นะครับ มี ห้องละหมาดสำหรับชาวมุสลิมนะครับ นี่ เห็นว่าป้าย Prayer Room นะครับ เลี้ยวขวามาตรงนี้ อยู่ชั้น 1เลยทางเข้าเลย <coughs> ก็ ถือว่า เจ๋งเลยนะครับที่นี่ แสดงว่ามีนักท่องเที่ยวมา กันจำนวนมาก นี่ครับ ได้ key room ห้องละหมาดมาแล้วนะครับ ต้องไปขอที่ เคาน์เตอร์ information แล้วก็ตอนออกมาก็รับกุญแจคืนเขาด้วย ไป โหห้องละหมาด นี่เป็นห้อง อาบน้ำละหมาดครับโอ้อัลฮัมดุลิลละครับนี่ห้องละหมาดผู้ชายครับโหกว้างขวางมาก กว้างขวางจริงๆอันนี้ผู้หญิงครับมีห้องละหมาดข้างในอันนี้เป็น คุณแม่ผมเอง โอเคครับไป
บทสรุปของที่นี่คือคุ้มมากๆ ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมรถเยอะมาก ลานจอดรถที่ว่ากว้างๆเต็มหมดเลยครับ มีความหลากหลายมาก ของมีให้เลือกเยอะ ราคาถูกถ้าเทียบกับราคาทั่วไป สำหรับนักท่องเที่ยวก็ทำ tax refund ได้อีก ใครที่จะมาบอกเลยเผื่อเวลาเยอะๆ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปที่พักที่ เมืองบีเอะครับไปเดี๋ยวขับรถไปอีก2 ชั่วโมงครึ่งไปเจอกันที่นู่นเลยถ่ายบรรยากาศดูหน่อย2 ชั่วโมงครึ่งเลยเย้ <laughs> เดินทางจากเอาเลทมา2 ชั่วโมงครึ่งครับสุดท้ายก็มาถึงเมืองบีเอะละ นี่ให้ดูบรรยากาศที่พักถึงก็มืดพอดีครับ ให้จอดรถกันตรงนี้ลานตรงนี้
จากนั้นเราก็ขับรถต่อมายังที่พักเมืองบีเอะทำไมเราถึงมาพักที่เมืองบีเอะก็คือราคาไม่แพงสมเหตุสมผล เป็นเมืองเล็กๆ น่ารัก เพราะตัวเลือกแรกของเราเป็นเมืองฟูราโนะซึ่งลองจองแล้วแพงมากๆครับ แต่ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าเป็นเมืองใหญ่และมีลานสกีรวมถึงกิจกรรมเยอะกว่า แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเมืองเล็กหน่อย และขับรถไปเที่ยวได้คล้ายๆกับที่พักที่ฟูราโนะก็แนะนำบีเอะเลยครับผม
โต๊ะ เป็นทีวี ขวาเป็นครัวแล้วก็เป็นห้องน้ำโอ้ นี่ฮะเป็นไงครับ <laughs> นี่ก็เป็นเตียงครับ นี่มีฟูกให้ด้วย นี่ครับแต่ครัวแบบสะใจมาก ครบครันตู้เย็นเวฟ ห้องอาบน้ำห้องน้ำ นี่ฮะ ถือว่าใหญ่เลย สมาชิกเราวันนี้7 คน